กรมพลศึกษาเดลินิวส์คัพ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริ วัณวนารี นารีรัตนราชกัญญา หก
ท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์
ธีรนนท์นาวพันธ์ หมายเลขสองกฤษดาหมื่นกล้า
ฝึก กรมพละศึกษาครับ
หมายเลขสี่ วชิระนาคแดง
อำเภอธัญบุรีครับ
หมายเลขแปด
เอาละครับเกมเริ่มแล้วครับ สี่สิบนาทีในช่วงครึ่งเวลาแรกนี้ มองข้างหน้าครับจะให้ได้ไหมครับนวนัทวางยาวขึ้นมาแล้วบอลตกเอ้าแล้วออกมาชนกันเอง แล้วปาดกลับเข้าไปแล้วยิงลูกนี้นำแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับ เอาแล้วครับนนทบุรีวิทยาลัยครับ โอ้ฉวยโอกาสตรงนี้ครับได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขึ้นนำไปแล้วครับ โอ้โห เอาแล้วครับ
ผู้ที่ทำประตูให้กับโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยได้แก่หมายเลขสิบ
ดูครับ
ธนดลโคตรมาก
จังหวะภาพช้าครับ ไปชนกันเองแล้วเนี่ยครับโหโดนลงโทษเลยครับ โอ้โห หนึ่งศูนย์ครับ นนทบุรีวิทยาลัยครับอาศัย ข้อผิดพลาดของคู่แข่งครับขึ้นนำจนได้ครับ ในกรอบเขตโทษครับสิริโชค ยิงยัดเหล่าแรกโอ้โหเกือบได้ครับ โอ้ยังได้เตะมุมต่อครับ ดูภาพช้าครับ โอ้เล็งที่เสาแรกโอ้แล้วแหวกกำแพงตรงนั้นเข้าไปอือหือเกือบจริงๆครับลูกนี้ใกล้เคียงสุดๆเลยครับ แต่มุมทางด้านซ้ายครับ ชูมือให้สัญญาณเพื่อนแล้ว เปิดเข้ามาแล้ว ยังไม่ได้ ตามไปเล่นอยู่ครับคืนหลังกลับมา เบิร์นมาในกรอบเขตโทษแล้ว จับบอลลงได้ครับ ตวัดกลับเข้ามาแล้วได้ยิงลูกนี้เอ้าซับเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหชัยวัฒน์คำพระสอนครับตีเสมอแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ผู้ที่ทำประตูให้กับโรงเรียนสวนป่าเขาชะอางได้แก่หมายเลขเก้า ชัยวัฒน์คำพะสอน
โอ้โหเอาแล้วครับ ตีเสมอได้เร็วครับ ดูภาพช้าครับจังหวะตบกลับเข้ามาครับ เป็นทางด้านของอิชพงศ์วงส้มจีนครับแล้ว นี่ครับตามซ้ำได้ครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้กลับมาเท่ากันอีกครั้งครับทั้งสองทีมครับโอ้เล่นกันได้ สนุกเลยครับ หลังจากที่ โดนขึ้นนำไม่ไม่ทันไรครับก็กลับมาตีเสมอได้ครับ สกอร์ยืนยันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ นวนัทเหล่งนุ้ย เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วโหม่งสกัดออกมาแถวสอง อย่างยิงไม่ได้เปลี่ยนออกมาทางด้านขวาลูกนี้ ตามมาเก็บได้ด้วยครับแล้วเปิดกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งเอาแล้ว ได้ยิงเน่งๆก็เรียบร้อยครับ ขึ้นนำอีกครั้งครับนนทบุรีวิทยาลัยครับ โอ้โหสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหเอาจนได้ครับ ดูครับ จังหวะ ภาพช้าครับเนี่ยเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยเข้าไม่ถึงครับจังหวะแรกแล้ว แต่จังหวะที่สองเนี่ยไม่พลาดครับ ดูครับเนี่ยจังหวะแรกเนี่ยเตะไปชนเสาครับโอ้โหแต่จังหวะที่สองเนี่ยไม่พลาดครับ
ผู้ทำประตูให้กับโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยได้แก่หมายเลขแปด ชัยสฤษดิ์วงศา
โอ้โห สองประตูต่อหนึ่งครับขึ้นนำอีกครั้งของนนทบุรีวิทยาลัยครับ เอาแล้วครับต้องตามอีกครั้งหนึ่งครับทางฝั่งของสวนป่าเขาชะอาง ทุ่มมา แตะมาอีกทีหนึ่งแล้วจังหวะนี้ได้โอกาสเน่งๆยิงแล้วเซฟแล้วซ้ำจังหวะนี้ยังไม่ได้แล้วอีกทีหนึ่งโอ้โห ไม่ได้ประตูตีเสมอครับ
โรงเรียนสวนป่าเขาชะอางขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
โอ้โห
นำหมายเลขยี่สิบสี่ พงพิสุทธิ์ทรศรีออกและนำหมายเลขสิบสาม
ดูครับ จังหวะเนี่ยแตะแยกมาได้ดีแล้วครับ
ธนวัฒน์ หมัดเหล่มเข้าเล่นแทน
ล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ฉลับนิดนึงผู้รักษาประตูเซฟ จังหวะที่สองตบกลับเข้าไปก็ยังเซฟอีกแล้วจะเซาเข้าไปซ้ำโดนเคลียร์ทิ้งจากปากประตูเลยครับ มีลูกสูตรไหมครับทางด้านของสวนป่าเขาชะอาง ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วหลอกหนึ่งจังหวะยิงลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ ชัยวัฒน์คำพระสอนครับทำประตูที่สองให้กับสวนป่าเขาชะอางแล้วเป็นประตูที่สองตัวเองด้วยครับ
ผู้ที่ทำประตูให้กับโรงเรียนสวนป่าเขาชะอางได้แก่หมายเลขเก้า ชัยวัฒน์คำพระสอน
สองประตูต่อสองครับตามตีเสมอได้อีกครั้งหนึ่งครับสวนป่าเขาชะอางครับ โอ้โห อะไรมันจะเดือดปานนั้นครับเกมนี้ครับ สองประตูต่อสองครับ กลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหคู่นี้จะจบยังไงครับเนี่ย หญิงลูกนี้แล้วเซฟเข้ามือไม่กระชอกครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกเลยครับ สองทีมครับทางด้านของ สวนป่าเขาชะอางครับ กับทางด้านนนทบุรีวิทยาลัยครับยังเสมอกันอยู่ที่สองประตูต่อสองครับในช่วงครึ่งเวลาแรกนี้ครับ เป็นเกมที่เปิดแรกกันได้สนุกเลยครับ ต่างฝ่ายต่างมีข้อผิดพลาดแล้วก็ฉกฉวยโอกาสได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ เอาละครับกลับเข้าสู่ ช่วงครึ่งเวลาหลังครับ ฟุตบอลกรมพลศึกษาเดลินิวส์ครับ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาครับ คู่ที่สองของวันนี้ครับ การแข่งขันในกลุ่ม B โรงเรียนสวนป่าเขาชะอางครับพบกับนนทบุรีวิทยาลัยครับ ในครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ที่สองประตูต่อสองครับ มาดูกันต่ออีกสี่สิบนาทีในครึ่งเวลาหลังครับว่าใครจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะหรือว่าจะแบ่งแต้มกันไปครับ ครึ่งหลังนี้มีการเปลี่ยนตัวครับของทางฝั่ง โรงเรียนสวนป่าเขาชะอางครับ ถอดเอาหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับภูริศลุนาบัตรออกครับแล้วส่งหมายเลขเจ็ดกันตพัฒน์ศรีมนตรีลงมาเล่นครับ พยายามรวมพลังกันอยู่ครับตอนนี้ครับ เอาละครับ การลงล่าหลุนครับ ยังของเกมยังช่วยทีมได้แล้ว ย้อนกลับมาเปิดเข้ามาในกรอบแล้วแถวสองข้างหน้ายิงไกลได้ไหมไม่ได้โยกกลับมาแล้วยิงจังหวะนี้ฉลับแล้วโอ้โห โอ้ยังตามบล็อกไว้ได้สวยเลยครับ เพิ่งพูดถึงหยกยกเลยครับเมื่อสักครู่นี้ครับ ทางด้านของกล้านรงค์ล่าหลุยครับดูครับจังหวะนี้ เนี่ยบอลเนี่ยหลุดไปแล้วแต่ ตามไปจิ้มจังหวะสุดท้ายได้ครับอุลสะใจเลยครับ ทุ่มมาครับ ธนโชติโมทองแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับ โอ้จบเกมครับแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มครับ โรงเรียนสวนป่าเขาชะอางครับ ใน แมตช์แรกของกลุ่ม B ครับ สวนป่าเขาชะอางเสมอกับนนทบุรีวิทยาลัยสองประตูต่อสองครับ ก็จบเกมครับ แบ่งกันไปคนละหนึ่งคะแนนครับในกลุ่ม B นี้ สำหรับวันนี้ก็ การแข่งขันในคู่นี้ครับจบลงด้วยการเสมอกันสองประตูต่อสองครับขอลาขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ